สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาน้องแอน ได้ยินข่าวว่าน้องแอนฝันดีสองคืนซ้อนค่ะท่านผู้ชมสองคืนซ้อนคืนแรก น้องแอนเข้าป่าไปหาเห็ด พ่อผี ผู้เฒ่า หนวดยาว มาบอกเลขน้องแอน สามโตว คืนที่สองก็มาเข้าฝันน้องแอนอีก มาบอกเลขน้องแอนสองโตว ก็บอกน้องแอนว่าถือเลขแล้วอย่าลืมเฮ็ดบุญ ไปให้เพิ่นนำแน่ สิเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปฟังกับน้องแอนพร้อมๆกันค่ะน้องแอนก็ยื่นถ่ายอยู่นี่แหละค่ะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะ ก็ไปรับชมรับฟังกับน้องแอนพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องแอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแอนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเป็นจังไดเนาะฝันว่าจังไดเว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังแหน่อันน้องหล่ะ
ค่ะ มื้อคืนนี้ค่ะ หนูฝันว่า หนูได้เข้าไปในป่าไปเก็บเห็ดค่ะ
ไปเก็บเห็ด
แม่นค่ะ
อืมครับครับครับ
แล้วทีนี้หนูก็ เออ หนูก็ไปเห็นอันนั้นแหม ศาลค่ะ
เห็นศาล
แม่นค่ะ เห็นพวงมาลัยเต็มศาลเลยค่ะ เห็นอยู่กลางป่าค่ะ
อืม โอ้
ค่ะ แล้วทีนี้หนูก็เห็นผี ผีผู้เฒ่าค่ะ
อืม
ผมยาวยาว แล้วเพิ่นมีหนวดสีขาวขาวนำค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะ แล้วทีนี้เพิ่นก็ถามว่ามาเฮ็ดหยังล่ะหนู เพิ่นว่า
ครับครับครับ
ค่ะ หนูก็ว่ามาหาเห็ดค่ะ มาหาหลายคนอยู่ค่ะ แล้วทีนี้เพิ่นก็ว่า ได้หลายบ่ล่ะหนู เพิ่นว่า
ครับ
หนูก็บอกว่าได้ครึ่งกะตานี่ล่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้วทีนี้เพิ่นก็ว่า เอาโชคบ่ เพิ่นว่า เพิ่นถามว่าเอาโชคบ่แม่นค่ะ
ถามเลย อืมโชคอีหยังล่ะ
โชคลาภเพิ่นว่าสิให้เลขนี่ล่ะค่ะ
อืมเพิ่นบอกจั่งซี้เลยบ่
แม่นค่ะ
โอ้ครับครับครับเพิ่นบอกตัวไหนล่ะ
เพิ่นบอกว่าเลขสามตัวเพิ่นก็ว่า เจ็ดหนึ่งสามค่ะ
เจ็ดหนึ่งสาม
แม่นค่ะ
อืมเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามเพิ่นเว้าออกมาเลยบ่
ค่ะ แม่นค่ะ เพิ่นเว้าออกมาเป็นตัวเลขเลยค่ะ
อืมครับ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 
ค่ะ
จั่งใดอีกบาดนี้
แล้วทีนี้ แล้วทีนี้หนูก็กลับบ้านค่ะ
ครับ
ตกแลงมาหนูก็กลับบ้าน หนูก็เข้านอนค่ะ แล้วทีนี้
อืม
หนูก็ฝันอีกค่ะ
ฝันอีก
ค่ะ
ฝันว่าจั่งใดน้ออีกครับ
ฝันเหมือนเพิ่นตามมาบ้านนี่ค่ะ
ตามมาบ้านอีกบ่
แม่นค่ะ
อืมครับครับ
เหมือนเพิ่นสิตามมาบอกเลขอิหยังนี่ล่ะค่ะ
ครับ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 
ค่ะ
เพิ่นบอกจั่งใดอีก
เพิ่นเข้ามาบอกเลขค่ะ
ครับบอกตัวไหนล่ะ
เพิ่นก็บอกว่า มาพี้ปู่สิให้เลขอีกเพิ่นว่า
อืม
สิให้โชคอีกเพิ่นว่า
ครับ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 
ค่ะ เพิ่นก็ถามเพิ่นก็ให้เลขเพิ่นก็บอกเลขว่า เลขสองตัวค่ะทีนี้
ครับ
เก้าหนึ่งค่ะ
เก้าหนึ่ง
แม่นค่ะ
อืมเลขสองตัวเก้าหนึ่ง
แม่นค่ะ
อันฝันสองเทื่อบ่นี่
ค่ะ
โอ้ครับครับครับฝันสองเทื่อเนาะเลขสามตัวเป็นเจ็ดหนึ่งสามบ่ครับ
แม่นค่ะ
อืมฝันฝันในคืนเดียวกันหรือคนละคืนตัวตัวเลขสองตัวนี่
คนละคืนค่ะ
โอ้คนละคืนเนาะ
แม่นค่ะ
ครับครับอาจสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเนาะ
ค่ะ
จั่งใดต่ออีกครับน้องแอนมีหยังต่ออีกบ่ครับ
ค่ะ เพิ่นก็บอกว่า อย่าลืมซื้อเด้อเลขที่ให้ไปค่ะ
ครับ
ซื้อถูกแล้วก็มาเฮ็ดบุญให้นำแหน่เด้อเพิ่นว่า
อืมครับทำบุญให้นำเนาะ
แม่นค่ะ
อืมบ่
แล้วที
บ่ยากหรอกครับว่าจะถือเนาะ เอฟ ซี เนาะ <laughs> ตัวใดก็ครับตัวใดก็
เลขสามตัวก็เจ็ดหนึ่งสามค่ะ
ครับเจ็ดหนึ่งสามเนาะสองตัวเหรอครับ
เลขสองตัวก็เก้าหนึ่งค่ะ
อืมครับครับครับงวดวันที่สิบหกสิงหานี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมจั่งใดอีกครับน้องแอน
เออ ทีนี้หนูก็ตื่นค่ะ
อืม
แล้วก็ความ ความฝันที่หนูฝันคือหนูเคยไปหาเห็ดอยู่หม้องหั้นค่ะ
ครับผม
ในป่านั้นค่ะ
ครับ
แล้วมันก็มีศาลอยู่หม้องหั้นอีหลีค่ะ
โอ้ตามที่ความฝันเลย
แม่นค่ะ ตามความฝันเป๊ะเลยค่ะ
อืมอันปกตินี่หม้องน้องแอนเคยไปหาเห็ดก็มีศาลอยู่หั่นบ่
แม่นค่ะ
โอ้ครับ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 
ค่ะ
เพิ่นอาจสิมาให้โชคเนาะ
ค่ะ
อืมครับครับจั่งใดอีกครับ
มีแค่นี้แหละค่ะ
มีแค่นี้
ค่ะ
โอ้ครับครับครับมีแค่นี้เด้อครับท่านผู้ชมเนาะก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับน้องแอนลองเบิ่งครับท่านผู้ชมเนาะถ้ามีโชคใหญ่งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศเอ้ยวันที่สิบหกครับ
สิบหกค่ะ
<laughs> วันที่สิบหกสิงหาคมนี่ครับผมท่านผู้ชมก็ขอโทษขออภัยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับเนาะตัวเลขก็คือเจ็ดหนึ่งสามเนาะ
ค่ะ
ครับผมเจ็ดหนึ่งสามครับเก้าหนึ่งครับครับ
ค่ะน้องแอนเพิ่นก็ฝันสันๆเนาะค่ะท่านผู้ชมฝันสันๆฝันว่าได้เข้าไปในป่า เขาในป่าไปหาเห็ดกลางป่าพ่อผีเนาะค่ะเนาะผีป่าก็ได้ค่ะท่านผู้ชมผีป่าเพิ่นมาบอกเลขน้องแอนสองคืนซ้อนค่ะท่านผู้ชมสองคืนแรกนั่นก็มาบอกเลขสามตัวน้องแอนเนาะค่ะเนาะเป็นตัวใดก็ค่ะน้องแอนเลขสามตัว
เจ็ดหนึ่งสามจ้ะ
เจ็ดหนึ่งสามเด้อค่ะคืนแรกฝันสองคืนซ้อนค่ะท่านผู้ชมคืนแรกได้เจ็ดหนึ่งสามคืนที่สอง มาเข้าฝันบอกเลขน้องแอนอีก มาย้ำเลขบอกเลขน้องแอนสองโตว คืนที่สองบอกเลขตัวใดคะน้องแอน
เก้าหนึ่งจ้ะ
เก้าหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามกับเก้าหนึ่ง แล้วก็ย้ำน้องแอนว่าก็อย่าลืม ถือเลขกับน้องเพิ่นกับผีป่าเพิ่นแล้วก็อย่าลืม ไปเฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญให้เพิ่นนำแน่เนาะค่ะเนาะน้องแอนเนาะ
ค่ะ
ค่ะทองมีสามดาวก็ขอบคุณน้องแอนหลายๆเนาะค่ะ ที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆกับทองมีสามดาวไปฝาก เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ทองมีก็ขอบคุณน้องแอนหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะน้องแอนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิจดตัวเลขของน้องแอนใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ก็ไปรับชมรับฟัง กันเลยค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของน้องแอนน้องแอนกับฝันสองคืนซ้อน คืนแรกน้องแอนฝันว่าได้เข้าป่าหาเห็ด ไปพ้อศาล ศาลน่ะก็มีดอกไม้ เต็มศาลน้องแอนว่า ไปหาเห็ดก็ได้เห็ด ผีป่าผีป่าเพิ่นมาหาน้องแอน เป็นผู้เฒ่าร่างสูงใหญ่ ร่างสูงใหญ่มาบอกเลขน้องแอนว่าสิมาให้โชค ให้โชคสามโตเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสาม คืนที่สองก็นำมาบอกเลขน้องแอนอีก มาให้โชคน้องแอนอีก บอกเลขเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง แล้วก็บอกน้องแอน ว่าอย่าลืมไปเฮ็ดบุญให้เพิ่นนำแน่เด้อถ้าถือเลขตัวนี้เจ็ดหนึ่งสามเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเก้าหนึ่ง ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ท่องมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมันๆ เฮงเฮงรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ